คราวนี้โน้ตขอทวนแบบไวๆนิดนึงเนาะไอตัวคำว่า 3%เนี่ยเขามีนโยบายในการเก็บยังไงบ้างนะครับโน้ตขออนุญาตเร็วๆนะ สมมติว่าขายหม้อทอด4,000 บาทนะครับและโน้ตเนี่ยทำการได้ให้ส่วนลดในช็อปนะครับคือผู้ขายเนี่ยเราสามารถ generate หรือเราสามารถไปเข้าร่วมเขาเรียกว่าแคมเปญพวกเมกะโปรเจกต์อะไรพวกนี้กับทาง TikTok ได้นะครับ เช่นโน้ตบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวโน้ตไปเข้าร่วมแบบโปรเจกต์กับทาง TikTok Shop ด้วยนะครับ โน้ตให้ส่วนลดผู้ขายเข้าไปเนี่ย500 บาท และทาง TikTok Shop ตอนนี้เนี่ยนางก็สายเปย์ลดแลกแจกแถมมีโปรโมชั่นมีอะไรให้กับลูกค้าอยู่นะครับเขาก็อาจจะมีส่วนลดจาก TikTok Shop เอง อันนี้ไม่เกี่ยวกับโน้ตนะ คือนางเปย์เองที่ต่างว่าเขาให้ 600 บาทแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เขาคิดค่าธรรมเนียมเขาจะคิดแบบนี้นะครับ อัตราค่าธรรมเนียมเนี่ยเขาจะเอา 4,000 ลบด้วย 500 ครับ และลบ 600 อ่ะ 4,000 ลบ 500 ลบ 600 ได้เท่าไหร่ฮะ ให้เอา 2,900 บาทคูณ 3% เข้าไปครับ อ่ะ 87 บาทอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะครับ อันนี้คือค่าธรรมเนียมที่เราจะต้องจ่ายให้กับผู้มีพระคุณของเราครับ ก็คือ TikTok Shop นั่นเองครับ อันนี้คือสิ่งที่ TikTok Shop เขาจะเก็บเรานะครับ รายได้สุทธินะครับที่เราจะได้กลับไปนะครับ ก็คือจะอยู่ที่ 4,000 นะครับ ลบ 500 แล้วก็ลบ 87 บาท ดังนั้นเราจะได้เหลือกลับบ้านจริงๆเท่าไหร่ครับ 3,413 บาทประมาณนี้ไหมเนี่ยครับ อันนี้คือสิ่งที่เราอะครับจะได้สุทธิกลับไปอยู่ที่เท่านี้ครับ ระเบียบของ TikTok เนี่ยมันมีอีกข้อนึงเขาเรียกว่าค่าธรรมเนียมขั้นต่ำครับ ตัวค่าธรรมเนียมขั้นต่ำเนี่ย TikTok ได้บอกไว้ว่าฉันจะขอเก็บอยู่ที่ 5 บาทครับ ดังนั้นเนี่ยค่าธรรมเนียมขั้นต่ำ5 บาท สมมุติว่าโน้ตขายของอยู่แค่ 100 บาทใช่ป่ะ ขาย 100 บาทเนี่ยลองคิดดูง่ายๆนะครับ 3% ของ 100 บาทเนี่ยมันคือเท่าไหร่ มันคือ 3 บาท ซึ่ง 3 บาทเนี่ยมันน้อยกว่าค่าธรรมเนียม ดังนั้นระบบเนี่ยเขาก็จะเก็บเราอยู่ที่ 5 บาทนั่นเองครับ